และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะเพราะผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่าหวงอี้โมบายนั่นเองครับ ซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยมีคนส่วนมากเลยนะครับ ก็บอกว่าพี่แม่งระบบมันยุ่งยากมากๆ แล้วก็มันเนี่ยมีกิจกรรมนะครับ หรือว่าต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายเลย ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่บางส่วนเนี่ยอาจจะท้อแท้นะครับ แล้วก็เลิกเล่นไปได้นะครับ แต่ว่าในสำหรับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอธิบายนะครับ ในส่วนของระบบ skill ระบบต่างๆ ให้สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจและสามารถเล่นเกมนี้เนี่ยได้แบบง่ายขึ้นก็แล้วกันครับ และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ และระบบแรกที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการพูดถึงนะครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบ skill ของเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยสร้างตัวละครมานะครับ เราเนี่ยจะสามารถนะครับใส่อาวุธนะครับ หรือว่าสามารถนะครับใช้ skill พวกนี้เนี่ยได้ถึง ห้า สายด้วยกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะเล่นหมัดใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตตรงด้านล่างเห็นไหมครับ ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นชุดของ skill นั่นเอง เห็นไหมครับเนี่ยยิ่งเป็นชุดที่สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill เนี่ยหรือว่าในส่วนของความแรง หรือแม้แต่คุณสมบัติต่างๆของ skill เนี่ยมันเนี่ยก็จะทำการเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าอยากจะเล่นดาบกับหมัดเนี่ยเล่นได้ไหม คือคำตอบเนี่ยคือมันเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ในการเลื่อนระดับนะครับเนี่ยของขั้น skill นั่นเองนะครับ ซึ่งในการเลื่อนระดับของขั้น skill นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขให้กับเรานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันดับแรกเนี่ยมันจะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ พอเราเนี่ยไปทำการอัพระดับเลเวลกับ เอ็น พี ซี นะครับ มันจะสามารถอัพได้เพียงแค่เลเวลหนึ่งร้อยเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะทำการปลดล็อก skill เนี่ยเพียงสี่ skill เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมีครบ skill เลยนะครับ ของในส่วนของชุด skill ใหม่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอัพระดับเลเวลให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ ซึ่งในการอัพระดับเลเวลแต่ละครั้งนะครับท่านผู้ชม ในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้เจ้าแต้มยุทธนั่นเองนะครับในการอัปเกรดทุกๆ skill ภายในเกมเลยนะครับ แต้มยุทธเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการหาเนี่ยก็คือการฟาร์มจาก monster หรือไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไปทำ quest นู่นนี่นั่นนะครับ ในทางระบบเนี่ยก็จะทำการมอบให้กับเราเช่นกันนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเก็บเจ้าแต้มยุทธตัวนี้นะครับได้เพียง ห้าหมื่น แต้มเท่านั้นนะครับ แต่ในกรณีที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปนอนใช่ไหมครับ แล้วบอกว่าพี่แม่งถ้ามันเก็บได้ ห้าหมื่น แต้มเนี่ยแล้วส่วนต่างตรงนี้ล่ะ แล้วมันเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าในส่วนของแต้มยุทธนะครับถ้าหากว่ามันเกิน ห้าหมื่น แต้มจากตัวละครแล้วนะครับ ในทางระบบเนี่ยจะทำการนะครับมาเก็บเอาไว้ที่ Memory Card ขนาดเล็กนั่นเองนะครับ พอเวลาเราเนี่ยจะไปอัพ skill นู่นนี่นั่นนะครับ เราเนี่ยก็สามารถทำการนะครับเรียกใช้นะครับเจ้าไอเทม Memory Card ขนาดเล็กมาอัพได้นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือในส่วนของ skill นะครับของอุปกรณ์นะครับของตัวละครของเรานั่นเองนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการเลือกสำนักนะครับมันจะมีสำนักพุทธสำนักเต๋าและก็สำนักมารนะครับซึ่งไอ้เจ้าสำนักพวกนี้นะครับมันเนี่ยก็จะมี skill นะครับที่สามารถกดใช้ได้นะครับเนี่ยสำนักมารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ debuff ต่างๆนะครับซึ่งวิธีการที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถปลดล็อก skill นู่นนี่นั่นได้นะครับก็คือว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียน skill นั้นๆก่อนเพื่อเป็นทางผ่านนะครับเพื่อจะไปปลดล็อกนะครับ skill ใหม่นั่นเองนะครับอย่างในกรณีตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าหากว่าผมเนี่ยจะอัพเจ้า skill ตัวนี้นะครับในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยก็จะทำการบ่งบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะต้องมีเลเวลสามสิบห้าซะก่อนแล้วผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอัพเจ้า skill ตัวนี้ก่อนนะครับให้เป็นเลเวลสี่สิบเนี่ยมันก็คือเจ้า skill ตัวนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะเป็นทางผ่านนะครับซึ่งหากใครเนี่ยเคยเล่นเกม Ragnarok มาก่อนนะครับเทคนิคในการอัพ skill เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยก็คือการใช้ร่วมนะครับใช้ร่วมเนี่ยก็คือเห็นไหมท่านผู้ชมอย่างเช่นนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็น skill วิ่งเร็วนะครับเห็นไหมเพิ่ม speed การเดินของตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถทำการปลดล็อกได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีเลเวลตัวละครให้ถึงหกสิบก่อนและผมเนี่ยจะต้องนะครับอัพในส่วนของวิชานกข้ามเนี่ยให้เป็นเลเวลเจ็ดสิบก่อนนะครับเนี่ยไอ้นกข้ามเนี่ยก็คืออันนี้เห็นไหมครับมันจะเป็น skill ทางผ่านหมดเลยนะครับแล้วพอเราเนี่ยจะไปเรียน skill นะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปหา เอ็น พี ซี เท่านั้นนะครับแล้วก็เอาแต้มยุทธเนี่ยไปอัพระดับเลเวลของมันก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้ม skill นะครับที่เราต้องการนะครับแล้วก็สามารถกด warp ทันทีหรือว่าให้มันเนี่ยเดินไปหา เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเนี่ย bot เอาไว้นานๆนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต้มยุทธเยอะนะครับพอมีแต้มยุทธเยอะเนี่ยเราเนี่ยก็จะสามารถนะครับเอาไปอัพ skill นู่นนี่นั่นได้นั่นเองนะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับและระบบต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการพูดถึงนะครับนั่นก็คือในส่วนของเซตอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยมันจะแปลกแหวกแนวจากเกมอื่นๆนั่นเองนะครับไอเทมนะครับที่ว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะครับส่วนไอเทมที่ว่ามันจะดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะครับสีส้มแล้วก็เป็นสีม่วงสีม่วงแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสีแดงนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธเครื่องป้องกันชุดแฟชั่นนะครับหรือว่าพวกหมวกพวกอะไรพวกนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการ craft ได้หมดเลยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมเนี่ยจะทำการ craft นะครับเจ้าปอกมือคว่ำมังกรนะครับเพราะว่าผมเล่นสายหมัดไงนะครับแต่ว่าในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้นะครับเจ้าแร่เหล็กแร่เงินและเจ้าแร่ทองนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็กำลังนะครับเนี่ยขุดหาแร่อยู่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผมเนี่ยจะได้เจ้าหินแร่ดีบกเหล็กนะครับหินแร่ดีเงินนะครับอันนี้เนี่ยก็เอาไป craft อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยสามารถ craft ได้นะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับบอกว่าพี่แม่งแล้วผมเนี่ยจะหาชุดสีส้มพวกนี้เนี่ยได้ยังไงในช่วงเริ่มต้น ก็ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการจิ้มไปที่ minimap กดไปที่โลกนะครับ กดไปที่เมืองหยางโจวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดไปที่ดูนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีพ่อค้าอาวุธ พ่อค้าเครื่องป้องกันนะครับ ก็สามารถใช้เงินนะครับ ไปซื้อมาได้นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์สีส้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพวกรายละเอียดนะครับไอการหาของดีของแรของอะไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพ่อค้ามิติเนี่ยก็จะเป็นนะครับ เป็นใบแบบว่าซ่อมแซมอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยมันจะมีในส่วนของความทนทานด้วยนะครับ พวกอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านยานะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ในเรื่องของระดับอุปกรณ์นั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และระบบต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันมีผู้เล่นใหม่นะครับ ส่วนมากเลยนะฮะท่านผู้ชมที่ว่าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยก็อาจจะติดปัญหาในเรื่องของการทำ quest นะครับ quest เนี่ยจากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการทดสอบลองเล่นมานะฮะท่านผู้ชมมันจะมีอยู่สามประเภทหลักๆด้วยกันนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นระบบ auto quest แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นแบบกึ่งๆนะครับ ก็สำหรับ quest ประเภทแรกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่ quest นะครับ เสร็จทีนี้เนี่ยในทางระบบเนี่ยก็จะนำตัวละครของเราเนี่ยไปตี monster หรือว่าไปหา เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องในการสำเร็จภารกิจนั้นๆนะครับ ส่วน quest ประเภทที่สองที่ว่าผมเนี่ยเคยเจอนะครับ พอเราเนี่ยทำการกดจิ้มนะครับ ตัวละครของเรามันจะยืนเอ๋อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่สามขีด แล้วก็กดไปที่ quest แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยอ่านเลยนะครับว่ามันเนี่ยต้องการอะไรนะครับ ซึ่งในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปซื้อของจาก เอ็น พี ซี จากเมืองนั้นนะครับ หรือไม่เนี่ยก็ให้เราเนี่ยเดินไปหา เอ็น พี ซี กับตัวนั้นที่เมืองนั้นนะครับ โดยวิธีที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถนะครับเคลียร์ quest พวกนี้ได้เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยจำเมืองนะครับ แล้วก็จำชื่อของ เอ็น พี ซี ให้ได้อ่ะอย่างในกรณีตัวอย่างนะครับ สมมุติสมมุตินะครับว่าเขาเนี่ยให้ผมเนี่ยไปหา เอ็น พี ซี นะครับที่เมืองหยางโจวก็กดไปที่เมืองหยางโจวนะครับ แล้วก็กดดู แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลื่อนหา เอ็น พี ซี นะครับที่ quest เนี่ยมันอยากให้เราไปหา เห็นไหมเนี่ยมันจะมีอยู่สามหมวดหมู่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลื่อนหาได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นตัวไหน พอเราเจอปั๊บเนี่ยก็กดรูปเท้านะครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะไปหา เอ็น พี ซี ก็ซื้อของตาม quest ของมันนะครับ ส่วน quest ประเภทที่สามนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็น เอ็น พี ซี ลับนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะมาโผล่ที่ map ตัวนี้นะครับ มันจะให้เราเนี่ยมาหา เอ็น พี ซี สองตัวนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยกดจิ้มไปที่ map นะครับ มันจะไม่มีชื่อของ เอ็น พี ซี ตัวนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเดินหาใน map นะครับ ก็ map มันก็ไม่ได้กว้างอะไรนะครับ แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตนะครับ สัญลักษณ์บนหัว เอ็น พี ซี นะครับ เนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นรูป quest สีฟ้าๆแบบนี้เนี่ย อันนั้นเนี่ยคือ เอ็น พี ซี ที่เราเนี่ยสามารถทำการส่ง quest ได้นะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับและระบบสุดท้ายที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวนะครับหรือว่ามาอธิบายนะครับให้สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจและสามารถเล่นเกมนี้นะครับได้แบบง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็คือในส่วนของระบบการอัพค่า status นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูหน่อยนะครับเนี่ยมันจะมีโจมตีภายนอกและก็โจมตีภายในนะครับซึ่งในส่วนของการโจมตีภายนอกเนี่ยท่านผู้ชมมันเนี่ยจะส่งผลนะครับเนี่ยในเรื่องนะครับของ skill อาวุธของตัวละครนั่นเองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นโจมตีภายนอกหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันหมายความว่านะครับยิ่งโจมตีภายนอกเยอะเนี่ยมันเนี่ยก็จะส่งผลนะครับในเรื่องของการใช้ skill นะครับของอาวุธแต่ละสายนั่นเองและก็รวมไปถึงการโจมตีแบบปกติด้วยนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีภายในโจมตีภายในเนี่ยความแรงนะครับมันจะขึ้นอยู่นะครับกับ skill นะครับของสำนักนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะกดให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับสำนักมารนะครับผมอยู่นะครับปุ๊บเข้าไปนะครับปุ่มเข้าไปนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเขียนว่าพลังภายในเนี่ยเป็นพลังภายในหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งแต้มค่าพลังภายในเยอะนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ skill นะครับจากสำนักเนี่ยได้แบบรุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้อาจจะไม่งงนะเพราะว่าบางคนบอกว่าพี่แม่ง skill ทุกอาชีพแม่งโจมตีภายนอกแต่ว่าในส่วนค่า status แม่งไม่มีการอำนวยนะครับในการเพิ่มนะครับ damage การโจมตีภายนอกเลยนะครับการโจมตีภายนอกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะฮะท่านผู้ชมอ่าถ้าอุปกรณ์สวมใส่ของเราเนี่ยมีแต้มที่เยอะนะครับหรือว่าบวกเยอะเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเพิ่มแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยถ้าหากอาวุธของเราเนี่ยมีความทนทานเหลือศูนย์นะครับหรือว่าอุปกรณ์เสียเนี่ยก็จะทำการลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้บอทเนี่ยมันซิตมาซ่อมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเสร็จทีนี้นะครับในเรื่องของการอัพค่า status เนี่ยอันนี้ในส่วนตัวนะผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับมาตั้งแต่เวอร์ชัน พี ซี แล้วนะครับผมมองว่านะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าสำหรับคนที่ว่าเล่นเกมนี้ได้วันสองวันแล้วแหละผมมองว่านะครับว่าขนาดว่ามันตี monster เนี่ยแม่งมันยังมิดเลยนะฮะผมก็เลยเล่นว่องไวนะฮะเพราะว่าผมคาดว่าแม่งผู้เล่นแม่งจะน่าตีผมมิดเหมือนกันนะครับแล้วก็จากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการทดสอบนะครับผมไป Channel ศูนย์นะครับไป พี เค นะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับผู้เล่นตีผมมิดรัวๆเลย <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะมันเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เนี่ยจะเป็น speed การโจมตีว่องไวนะครับอัตรา critical หลบหลีกเห็นไหมครับส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพลังนะครับจำกัด damage critical ดูให้ดีๆนะมันจะมี damage critical กับเปอร์เซ็นต์ critical นะครับหรือว่า critical rate นั่นเองนะครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยครับแล้วแต่เลยนะครับมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดชี้วัดแบบว่าแม่งเล่นอาชีพนี้ต้องอัพแต่ว่องไวเท่านั้นอาชีพนี้ต้องเล่นจิตกายาเท่านั้นอันนี้เนี่ยฟรีสไตล์เลยแล้วแต่ท่านผู้ชมเนี่ยจะเลือกเล่นเลยนะครับ และก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม